สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมจ่านกเช่นเคยนะครับพอดี น้องครับได้ สัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า เป็นตัวอะไรนะครับ ก็ น่าจะแปลกๆดีนะครับ ก็ พอดีน้องเขาขึ้นไปบนภูเขามานะครับ ก็ ไปได้มานะครับ ก็เลยเอามา ให้เลี้ยงนะครับเอามาโชว์ครับ เอามาฝาก ได้จะมาฝากครับ ก็เดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับว่า มันเป็นตัวอะไรนะครับ แล้วก็อีกอย่างตอนนี้ก็ น่าจะแปลกๆตาของหลายๆคนนะครับ ก็น่าจะหาดูได้ยากครับ ก็ เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูเลย อันนี้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะนี่คือแมงมุม ใยทอง นะครับใยทอง ลายขนานนะครับ ที่เขาได้ชื่อลายขนานนะก็คือที่หลังเขานะครับเขาจะมี ลวดลายแบบนี้นะครับ ก็จะชัดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับ แมงมุมใยทองลายขนานของเรานะครับ ก็นี่เลยนะครับ น้องได้จับมาตอนแรกจับมาใส่ขวดเดียวครับจับมา3ตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยได้ ตอนเช้านะครับ ก็เลยน้องเขาจะแยกออกมาเป็น กล่องใครกล่องมันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ให้เขากินนะครับ พวก แมง สดิ้งนะครับ แมงสดิ้งหรือ แมงสดิ้งหรือ ตัว ตั๊กแตนนะครับนี่ครับ ก็ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ ก็ ส่วนภาคเหนือเขาบอกว่า แมงมุมกินได้ครับ แต่ว่าแมงมุมพวกนี้จะมีประโยชน์นะครับ กับ พวกชาวไร่ชาวนานะครับ ก็คือเขาจะ กางใยนะครับหลังจากต้นไม้ทั้งสองฝั่งเพื่อที่จะดักจับ แมลง ถ้าเกิดแมลง มากนะครับเขาก็จะติดใยแมงมุมแล้วเขาก็จะกินนะครับ ก็เป็นแมงมุมที่เอาไว้ควบคุม แมลงนะครับ ได้มากที่สุดนะครับ ก็ ลักษณะตัวเขาก็จะ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แมงมุม ใยทองลายขนานนะครับ มันก็จะมี ลายขนาน มี ลายจุดอะไรเงี้ยครับเห็นไหมครับอันนี้ตั๊กแตนที่ให้ไปนะครับเหยื่อนะครับ ก็ยังมีชีวิตนะครับ ก็ รอบนี้ก็ใส่ขวดแบบนี้เลี้ยงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไปหา ถ้าเกิดผมได้ กลับไปรอบนี้นะครับผมว่าจะไปหาตู้นะครับ หาตู้ขนาด ความสูง สัก60เซนนะครับ ความสูง60แล้วก็ ความสูง 60 กว้าง 45 ลึก 45 นะครับ เป็นตู้เลี้ยงสัตว์ exotic นะครับหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่า จะเลี้ยงแล้วเขาจะรอดไหมนะครับ ก็ แต่บางภาคนะครับ คนถิ่นบางถิ่นนะครับ หรือว่าบางภาคครับเขา จับแมงมุมพวกนี้มากินกันนะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่ากินยังไงนะครับ แต่เห็นมั้ย คลิปบางคลิปเขาได้จับ สัตว์พวกนี้มากินนะครับ แล้วก็ สัตว์พวกนี้นะครับเขาก็จะมีพิษนะครับ มีพิษ แต่ว่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนแพ้นะครับ ก็ ถ้าเขากัดก็จะมีการปวดบวมนะครับ ต้องรีบไปหาหมอนะครับ ก็บางคนอาจจะแพ้พิษรุนแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ ลายเขาสวยๆนะครับ แล้วก็ ลายใต้ท้องเขาก็จะ เป็นป้องเป็นลายสลับนะครับนี่ครับ ก็ ดำทองครับ หรือดำเหลืองนั่นเองนะครับ แล้วใยเขาก็ ที่เขามีชื่อว่า ใยทองก็คือถ้าเกิด เขาโดนแสงแดดนะครับใยเขาจะโดนแสงแดดเขาก็จะ มีสีทองนะครับ มีสีทองอ่อนๆนะครับ หรือว่ามีสีเหลืองอ่อนๆนั่นเองนะครับ ก็เลยได้ชื่อแมงมุมใยทองนะครับ แต่ชื่อของเขาคือแมงมุมใยทองลายขนานครับ ที่ว่าลายขนานก็คือหลัง ลายที่อยู่บนหลังเขาเนี่ยจะขนานนะครับ จะขนานกันนะครับ นะฮะก็นี่ก็ได้มา3ตัวนะครับ แต่เราจะมาลองเลี้ยง เดี๋ยวผมจะมาลองเลี้ยงดูครับว่าเขาจะรอดไหมครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
Just go away with me.